สวัสดีครับพบกับฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันไซเฮียมกันนะครับคำว่าฮวงจุ้ยเราจะพูดถึงหลักนิยามของบ้านเป็นหลักนะครับแต่วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าฮวงจุ้ยกับรถยนต์เนี่ยมีหรือเปล่าตำราไหนที่บอกว่าฮวงจุ้ยอยู่ในรถยนต์บ้างวันนี้อาจารย์กันจะมีคำตอบมานะครับเขาว่าโดยปกติแล้วคำว่าฮวงจุ้ยจะจำมาจากคำว่าจีนที่แปลว่าเอ่อเฟิงกับสุยนะครับคือลมกับน้ำนั่นเองแต่ถามว่ารถยนต์เรียกเป็นฮวงจุ้ยได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับเพราะว่าเอ่อรถยนต์เป็นสิ่งของหรือเป็นยานพาหนะอย่างหนึ่งชนิดหนึ่งที่เราใช้ประกอบอาชีพทำหากินก็คือขับเคลื่อนจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งแต่ในอีกหลักหนึ่งถามว่าในรถยนต์นั้นเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราได้หรือเปล่าโดยปกติแล้วนะครับถ้าตามศาสตร์แล้วเราจะแนะนำให้ตั้งหิ้งพระหันออกหน้าบ้านรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับว่าจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเราตั้งไว้จุดไหนของรถได้บ้างจะเป็นความเชื่อนะครับต่างๆนานาอาจจะเป็นภูมิภาคแล้วก็แต่ละพื้นที่จะมีการไปเจิมบ้างล่ะอาจารย์เกจิพระเกจิบ้างล่ะเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจในการทำงานหรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองนะครับตามศาสตร์ของหลักฮวงจุ้ยพลิกชีวิตแล้วการที่เราตั้งหิ้งพระหรือว่าตั้งองค์พระนั่นเองนะครับหันออกด้านหน้านะครับก็คือเหมือนกันเลยตั้งหิ้งพระหันออกหน้าบ้านตั้งองค์พระหรือว่ารูปพระที่เรานับถือเป็นพระเกจิหรือว่าหลวงพ่อองค์ต่างๆนะครับที่เราเคารพบูชาที่เรานับถือนะครับองค์เล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับตั้งหันออกด้านหน้าของรถนะครับไม่ใช่หันเข้าในนะครับหันออกด้านหน้านะครับก่อนที่เราจะเอ่อออกเดินทางแต่ละครั้งนะครับก็ตั้งสติให้มั่นนะครับก็ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับคุณพระอรหันต์ที่บ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่ของพวกเรานั่นเองนะครับที่แรกที่สำคัญนะครับถามว่าเราตั้งอย่างนี้แล้วมีทำยังไงให้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภบ้างการตั้งหิ้งพระแล้วนะครับถามว่าการที่เราใช้รถใช้ถนนนะครับทำยังไงให้เกิดโชคลาภการขับรถนะครับอยู่ที่จิตและก็การภาวนาของเรานะครับสวดมนต์เปลี่ยนนามพระจากบ้านหรือเปล่าตัวรถที่ตั้งหิ้งพระเนี่ยเป็นตัวเสริมอย่างหนึ่งนะครับตั้งหิ้งพระถามว่าไม่จำเป็นต้องมีพวงมาลัยก็ได้ก่อนออกรถหรือสตาร์ทรถนะครับแนะนำก็คือว่าพนมมือไหว้ระลึกถึงพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกสักนิดนึงก่อนนะครับอย่าลืมนะครับก็คืออย่างที่สโลแกนหลายๆท่านได้ยินนะครับก็คือตั้งสติก่อนสตาร์ทนั่นเองนะครับการใช้รถบนท้องถนนนะครับคือต้องมีสติแต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องถนนมากสุดก็คือโทสะความโกรธนั่นเองนะครับถ้าเราตัดตัวนี้ได้เราจะมีสติมากขึ้นโทสะก็คือการที่เราโกรธเวลามีปัญหาบนท้องถนนนั่นเองอาจารย์กันอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับการขับรถขับลาเนี่ยต้องมีสติมีความใจเย็นอีกสักนิดนึงอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ลดความเกิดอุบัติเหตุได้นะครับถ้าเรายึดตัวนี้ได้ลดโทสะลงลดความโกรธลงลดความฉุนเฉียวในการใช้รถใช้ถนนมีสติมากขึ้นนะครับการแคล้วคลาดปลอดภัยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเรามีสตินี่ส่วนหนึ่งนะครับอันอย่างที่สองนะครับถามว่ามีโชคลาภก่อนที่เราจะไปดีลงานหรือว่าปิดจ็อบหรือว่าเราต้องการขับรถจากบริษัทไปที่ปลายทางเป็น บ้านลูกค้าหรือว่าต้องไปดีลงานอะไรต่างๆเราใช้รถของเรานะครับก่อนจะเจอลูกค้าเราพูดกับพระสักนิดนึงเราพูดกับตัวเองว่าวันนี้เราต้องทำได้บอกท่านว่าเดี๋ยววันนี้ขอปิดจ็อบให้ได้สักหนึ่งจ็อบหรือไม่ก็สามจ็อบแล้วแต่เลยเราจะพูดขึ้นมามันเป็นจุดอย่างหนึ่งที่ว่ายึดเหนี่ยวจิตใจให้เราทำได้มีกำลังใจมีขวัญและกำลังใจมีเป้าหมายมี target อันนี้แน่นอนว่าถ้าความคิดเราคิดบวกวันนี้เราต้องทำให้ได้เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งว่ากุศโลบายว่าถามว่าทำไมก่อนออกจากรถต้องขอพรจากพระมีสติตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วก็ไม่ฉุนเฉียวอารมณ์นะครับก็คือได้ความแคล้วคลาดแน่นอนได้เรื่องโชคลาภแล้วก็กำลังขวัญและกำลังใจในการทำงานในแต่ละวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นความศรัทธาของตัวเฉพาะบุคคลด้วยอย่างที่บอกนะครับว่าศาสตร์ตัวเนี้ยเป็นความเชื่อแล้วก็จะมีเรื่องเอ่อที่มานะครับเกี่ยวกับเรื่องอักขระเลขยันต์นะครับก็คืออันนี้จะเป็นศาสตร์ของไทยอีกแบบหนึ่งแล้วก็เป็นความเชื่อของคนท้องถิ่นด้วยให้ออกรถมาใหม่ๆให้พระมาเจิมลงอักขระลงประพรมน้ำมนต์อันนี้ก็คือถ้าจิตเราคิดว่าโอเคจิตเราคิดว่าดีสามารถทำได้ครับก็คือเรียกขวัญและกำลังใจของเรานั่นเองในการใช้ชีวิตอยู่เพราะเราต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองนะครับการตั้งหิ้งพระในรถก็เหมือนกันตั้งเหมือนพระที่บ้านเลยวิธีการตั้งนะครับก็คือตั้งวันเสาร์หรือวันอังคารเวลาแปดโมงเช้าสิบแปดนาทีหาพระพุทธมาตั้งก็คือจะมีพระที่ขนาดไว้เหมาะสมสำหรับตั้งพระหน้ารถนะครับก็คือพระองค์พระประธานเนี่ยองค์เล็กๆไม่ต้องใหญ่มากถ้าใหญ่เกินไปคือจะบังวิสัยทัศน์ในการขับรถแล้วก็การใช้ท้องถนนนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งแนะนำคือให้ตั้งหันพระหันออกด้านหน้ารถนะครับไม่ได้หันเข้าหาคนในรถนะครับเพราะว่าเวลาพระท่านจะเจออะไรชั้นพระท่านจะช่วยปัดเป่าก่อนเวลาเราขับไปตามถิ่นขับไปสถานที่อโคจรหรือว่าสถานที่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พระท่านเขาจะช่วยก่อนแนะนำก็คือพระพุทธนั่นเองไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับจะมีองค์แก้วเป็นครอบแก้วเล็กๆสวยงามนะครับก็คือเป็นพระท่านไม่ก็วัดใหญ่นะครับพระพุทธชินราชอีกองค์หนึ่งครับที่แนะนำนะครับสององค์นี้ก็คือเป็นพระพุทธนะครับมีพุทธคุณพุทธานุภาพที่สูงมากถ้าแนะนำให้บูชาก็คือตั้งวันเสาร์หรือวันอังคารตั้งที่หน้ารถนะครับอย่าลืมนะครับว่าองค์ไม่แนะนำให้ใหญ่เกินไปเพื่อจะได้ไม่บังทัศนียภาพในการขับรถมุมมองการใช้รถในท้องถนนนะครับนี่ก็อีกเรื่องนึงฝากเอาไว้นะครับอย่าลืมนะครับก็การขับรถขับลานะครับก็คือต้องใช้สติอีกนิดนึงนะครับลดโทสะในการขับรถในการใช้ท้องถนนก็คือควรใจเย็นลงมีสติในการตัดสินใจถ้าต้องการอยากจะทราบข้อคิดดีๆแบบนี้เกร็ดเล็กๆน้อยๆน่ารู้อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามต้องการจะทราบความรู้เบื้องต้นหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับฮวงจุ้ยอย่าลืมโทรหาอาจารย์กันนะครับได้ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันไซเฮียเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ตรงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ